สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า มื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาในไร่ในสวนนะครับมาหาหน่อไม้ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ที่เฮาปลูกไว้นะครับเฮาก็เอามาเผานะครับพี่น้องเพื่อจะ เอาไปประกอบอาหารนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็น ไม้ไผ่กิมซุ่งนะครับ นี่ครับไม้ไผ่กิมซุ่งหน่อหนึ่งครับพี่น้องได้ มา สาม หน่อนะครับพี่น้องอันนี้เป็นไม้ไผ่สร้างมนนะครับพี่น้อง ไม้ไผ่สร้างมนยาวๆครับพี่น้องเฮาก็ได้ เอาแบบยาวๆเลยครับพี่น้องเอามาเผาเพื่อจะเอาไปเซียนนะครับไปเซียนเป็น ทำเป็นหน่อไม้เส้นนะครับพี่น้อง เอาไปประกอบอาหารนะครับหรือว่าจะเอาไปแกงเอาไป เซียนไว้ถ้าซุปนะครับพี่น้องเป็นเมนูอาหาร แบบง่ายๆบ้านๆนะครับครับเอากำลัง แกะปอกหน่อไม้นะครับพี่น้องอันนี้ครับ เป็นคลิปบันทึกเสียงนะครับพากย์เสียงใส่นะครับพี่น้องเพราะว่า เฮาก็ได้ ถ่ายทำไว้นะครับพี่น้องครับ หน่อไม้สดๆงามๆเลยครับพี่น้อง ได้สามหน่อครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้พ่อ แกงอยู่ครับพี่น้องหรือว่าหมอหนึ่งได้ครับพี่น้องหน่อไม้สามหน่อนี่ครับ บอกไปเรื่อยๆนะครับก็ หลายมื้อแล้วครับพี่น้องบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปนะครับบ่ได้มา ให้เฮ็ดคลิป ให้ เป็นวิดีโอยาวนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเมืองนะครับพี่น้องนี่ครับหน่อไม้เฮาหลังจากได้หน่อไม้มาแล้วครับเฮาก็เอา มาเซียนนะครับมาล้างมาเซียนออก เฮ็ดเป็นเส้นๆนะครับพี่น้อง ใส่ซ้อนส้อมนะครับหรือว่าสมัยก่อนมันก็ใส่น้ำ บักเวอร์นะครับพี่น้อง แหลมๆมา ขูดๆเป็นเส้นนะครับเพื่อจะได้ให้เขากลายเป็นหน่อไม้เส้นนะครับพี่น้อง ขูดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จหน่อไม้นะครับพี่น้องเฮ็ดไป เพื่อจะได้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับหน่อไม้ เส้นหน่อไม้เสียนนะครับหลังจากนั้นเราก็เอามาต้มนะครับพี่น้อง ต้มเพื่อให้เขาหายขมนะครับ นี่ครับต้มให้เขาจืดๆนะครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วก็ไปเอาไปประกอบอาหารนะครับพี่น้อง เมนูวันนี้ของเราก็คือเราจะเฮ็ดเป็นหน่อไม้ซุปนะครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นหน่อไม้ซุปเราก็ตำพริกตำกระเทียมนะครับพี่น้อง โขลกให้ละเอียดนะครับพี่น้อง ตำตำตำ เฮ็ดกินแบบง่ายๆบ้านๆนะครับไอ้ ซุปหน่อไม้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง โขลกหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยเอ้ย โขลกพริกกระเทียมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาหน่อไม้ลงใส่นะครับพี่น้อง ครับ ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็ปรุงรสตามใจมักเลยครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นใส่รสดีลงไปใส่ เครื่องปรุงลงไปนะครับพี่น้องผงนัว ข้าวคั่ว หัวหอมนะครับพี่น้อง น้ำปลาร้าหยอดจักหน่อยนะครับพี่น้องตามด้วย น้ำปลานะครับพี่น้อง จักสองสามหยดนะครับพี่น้อง เฮ็ด แบบง่ายๆนะครับใส่ใบ ผักหอมเปรย์นะครับหรือว่าผักขี้ฝรั่งนะครับใส่ลงไปครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ยั่วๆให้เข้ากันนะครับ คนโคเล่โคเล่นะครับตำให้เข้ากันครับพี่น้อง ครับเมนู ซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ครับตำไปตำมานะครับพี่น้องให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเมืองนะครับพี่น้องว่ารสชาติเป็นจังไดนะครับ ถ้าแซ่บแล้วเราก็สิเอาออก จากครกนะครับเทใส่ถ้วยใส่จานนะครับพี่น้อง นี่ครับสีสันหน้าตาครับพี่น้อง เห็นแล้วเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เฮามี เมนู ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องแซ่บๆครับผม